はい、皆さん、こんにちは。สวัสดีค่ะทุกคน ธัญญาเซนเซค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการแลกนามบัตรกันนะคะ ในบริษัทญี่ปุ่น เมื่อพบกับคนจากบริษัทอื่นเป็นครั้งแรก จะมีการทักทายและการแลกนามบัตรกันค่ะ ในประเทศอื่นๆ การแลกนามบัตรไม่ถือว่ามีความสำคัญ แต่ในบริษัทญี่ปุ่นถือว่าสำคัญมากค่ะ ดังนั้นเราควรฝึกฝนวิธีการแลกนามบัตรและวิธีการพูดเพื่อให้เราสามารถแลกนามบัตรได้อย่างถูกต้องค่ะ สำนวนที่เกี่ยวข้องในการแลกนามบัตรมีดังนี้ค่ะ การยื่นนามบัตร พูดชื่อบริษัทและชื่อของตนเองขณะยื่นนามบัตร ตืดตืดตืดโนะตืดตืดตืดโตโมชิมัส ฉันชื่อ ตืดตืดตืดจากบริษัท ตืดตืดตืดหลังจากพูดแนะนำชื่อแล้ว ให้กล่าวคำเดียวกับการทักทายปิดท้ายของการแนะนำตัวเองนะคะ โดยใช้สำนวนว่า よろしくお願いしますฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ การรับนามบัตร เมื่อรับนามบัตรจากอีกฝ่าย ให้ใช้คำกล่าวว่า โจไดอิตาชิมัส ขอรับไว้นะคะ ขอรับไว้นะครับ ตรวจสอบชื่อของอีกฝ่ายบนนามบัตร พูดชื่อเพื่อยกย่องอีกฝ่ายโดยใช้คำว่า สมะ ต่อท้ายชื่อค่ะ เช่น ตืดตืดตืดสมะเดสเนะ คุณ ตืดตืดตืดนะคะ หลังจากตรวจสอบชื่ออีกฝ่ายเรียบร้อยแล้ว ให้พูดคำทักทายปิดท้ายด้วยคำว่า よろしくお願いします หรือ よろしくお願いいたしますฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ หากไม่ได้ยินชื่อ หรือฟังชื่อของอีกฝ่ายไม่ทัน และไม่สามารถอ่านชื่อที่เขียนบนนามบัตรได้ ให้ขอโทษและถามชื่ออีกครั้งค่ะ เช่น เมื่อไม่ได้ยินหรือไม่เข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายพูด ให้พูดว่า すみません。もう一度お願いします หรือ すみません。もう一度お願いいたします ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ ช่วยพูดอีกครั้งค่ะ ช่วยพูดอีกครั้งครับ และเมื่อไม่ได้ยินชื่อหรือฟังชื่อไม่ทันนะคะ ให้พูดว่าすみません。お名前をもう一度お願いいたします。ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ ช่วยพูดชื่ออีกครั้งค่ะ ช่วยพูดชื่ออีกครั้งครับ ค่ะ และสำหรับข้อพึงระวังในการแลกนามบัตรนะคะ ประการแรก โดยพื้นฐานแล้วเมื่อแลกนามบัตร ให้เข้าไปใกล้อีกฝ่าย และยื่นในขณะยืนนะคะ บางครั้งในกรณีที่นั่งจำเป็นต้องยืนขึ้น ห้ามยื่นนามบัตรข้ามโต๊ะค่ะ ประการที่สอง การหันนามบัตร ให้หันตัวอักษรไปในทิศทางของอีกฝ่าย ให้ง่ายต่อการอ่านค่ะ ประการที่สาม ถือนามบัตรโดยระวังไม่ให้นิ้วไปปิดบังตัวอักษร หรือรายละเอียดบนนามบัตรค่ะ ต่อไปเราไปดูคลิปตัวอย่างการแลกนามบัตรแบบสามคนกันเลยค่ะ
私、ブラパー会社の池田と申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ブラパー会社の池田様ですね。私はワールド会社のミキと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ワールド会社のミキ様ですね。よろしくお願いいたします。
私はブラパー会社のナデートと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ナデート様ですね。私はワールド会社のミキと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ワールド会社のミキ様ですね。よろしくお願いいたします。
จากคลิปตัวอย่างจะเห็นได้ว่าเป็นวิธีการยื่นนามบัตรให้อีกฝ่ายได้อย่างถูกต้องนะคะ โดยหันด้านหัวนามบัตรเข้าหาตัวผู้ยื่นส่งค่ะ ให้ผู้รับพร้อมอ่านได้สะดวกนะคะ ต่อไปเราไปดูคลิปตัวอย่างการแลกนามบัตรแบบสองคนกันเลยค่ะ
私、ブラパー会社のナデートと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ブラパー会社のナデート様ですね。私はワールド会社のミキと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。すみません。お名前をもう一度お願いいたします。
私はワールド会社のミキです。
ワールド会社のミキ様ですね。よろしくお願いいたします。
จากคลิปตัวอย่างจะเห็นได้ว่าเป็นวิธีการยื่นนามบัตรให้อีกฝ่ายได้อย่างถูกต้องค่ะ เมื่อแลกนามบัตรให้เข้าใกล้อีกฝ่ายและยืนขึ้น ถือนามบัตรด้วยมือทั้งสองข้างและยื่นให้อีกฝ่ายค่ะ เมื่อทำเช่นนั้น ให้ถือนามบัตรเพื่อให้อีกฝ่ายสามารถอ่านได้ และระวังอย่าให้นิ้วบังข้อความบนนามบัตรนะคะ เมื่อเราได้รับนามบัตร อย่าลืมพูดชื่อบุคคลที่เรากำลังพูดด้วย และให้รับด้วยมือทั้งสองค่ะ หากเราอยู่กับหัวหน้าและหัวหน้าของเราแลกนามบัตรด้วย ให้ยื่นนามบัตรหลังจากหัวหน้าแลกนามบัตรแล้วนะคะ หากไม่ได้ยินชื่อหรืออ่านตัวอักษรบนนามบัตรไม่ออก อย่าลืมขอโทษและถามชื่ออีกครั้งค่ะ ขอโทษค่ะ ช่วยพูดชื่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอโทษครับ ช่วยพูดชื่ออีกครั้งหนึ่งครับすみません。お名前をもう一度お願いいたします。ต่อไปเราลองไปดูตัวอย่างคลิปต่อไปกันเลยค่ะ
私、ブラパー会社のナデートと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ブラパー会社のナデート様ですね。私はワールド会社のミキと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ワールド会社のミキ様ですね。よろしくお願いいたします。
ค่ะ และจากคลิปตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นการแลกนามบัตรระหว่างสองคนค่ะ โดยต่างคนต่างยื่นนามบัตรพร้อมๆกันนะคะ ยื่นส่งนามบัตรด้วยมือขวา และรับด้วยมือซ้ายค่ะ หลังจากได้รับนามบัตรแล้ว ถือด้วยมือทั้งสองทันที ซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ไม่ดีของการแลกนามบัตรกันค่ะ
私、ブラパー会社のナデートと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ブラパー会社のナデート様ですね。私はワールド会社のミキと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ワールド会社のミキ様ですね。よろしくお願いいたします。
私、ブラパー会社のナデートと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ブラパー会社のナデート様ですね。私はワールド会社のミキと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ワールド会社のミキ様ですね。よろしくお願いいたします。
จากคลิปตัวอย่างนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าทำไม่ถูกต้องค่ะ เนื่องจากยื่นส่งนามบัตรในขณะที่นั่ง ทั้งที่อีกฝ่ายยืนอยู่นะคะ ถือว่าเป็นการเสียมารยาทมากค่ะ เมื่อแลกนามบัตรพึงระวังว่า อย่าถือนามบัตรด้วยมือข้างเดียว หรือหันตัวหนังสือเข้าหาตัวเอง หรือใช้นิ้วมือบังข้อความนะคะ และก็อาจมีบางกรณีที่การแลกนามบัตรในขณะที่ทั้งสองฝ่ายนั่งอยู่ค่ะ แต่อย่านั่งลงและแลกเปลี่ยนนามบัตรในขณะที่อีกฝ่ายยืนอยู่นะคะ ค่ะ และต่อไปเราลองมาฝึกคิดกันดูนะคะ คลิปไหนเป็นตัวอย่างการแลกนามบัตรได้ถูกต้อง และคลิปไหนที่ไม่ถูกต้องบ้างค่ะ
私、ブラパー会社の池田と申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ブラパー会社の池田様ですね。私はワールド会社のミキと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ワールド会社のミキ様ですね。よろしくお願いいたします。
私はブラパー会社のナデートと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ナデート様ですね。私はワールド会社のミキと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ワールド会社のミキ様ですね。よろしくお願いいたします。私、ブラパー会社のナデートと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ブラパー会社のナデート様ですね。私はワールド会社のミキと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ワールド会社のミキ様ですね。よろしくお願いいたします。
私、ブラパー会社のナデートと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ブラパー会社のナデート様ですね。私はワールド会社のミキと申します。よろしくお願いいたします。
頂戴いたします。ワールド会社のミキ様ですね。よろしくお願いいたします。
ค่ะ และสำหรับในช่วงท้ายนี้นะคะ ขอสรุปประเด็นลำดับการยื่นนามบัตร สามารถกระทำได้ดังนี้ค่ะ ถ้าเราเป็นผู้ที่ไปเยี่ยมเยือน ให้เราเป็นฝ่ายยื่นนามบัตรก่อนค่ะ ถ้าเราเป็นผู้ที่มีตำแหน่งต่ำกว่า หรืออายุน้อยกว่า ให้เราเป็นฝ่ายยื่นก่อนค่ะ ในกรณีที่ไปพร้อมหัวหน้า ให้หัวหน้าเป็นฝ่ายยื่นก่อนค่ะ และตรวจสอบชื่อของอีกฝ่ายให้ชัดเจน หากไม่ทราบให้ถามอีกครั้งค่ะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการใช้สำนวนและวิธีการแลกนามบัตรของคนญี่ปุ่นกันแล้วนะคะ แล้วพบกันในหัวข้อต่อไปนะคะ จ้าเน